ค่ะสมบัติของของเหลวนะคะ ก็คือข้อหนึ่งแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยกว่าของแข็งนะคะ สอง มีการจัดเรียงอนุภาคที่ไม่เป็นระเบียบ สาม เคลื่อนที่อิสระแต่แยกออกจากกัน สี่ มีรูปร่างตามภาชนะ ห้า สามารถแพร่ได้ค่ะ และของเหลวก็จะมีแรงดึงผิวนะคะ ก็คือแรงที่ดึงผิวลงมาภายใน เพื่อให้พื้นที่ผิวของของเหลวเหลือน้อยที่สุดนะคะ ดูตามรูปกัน ก็คือ อย่างตรงรูปตรงนี้นะคะ อนุภาคของของเหลวที่อยู่ภายในจะถูกดึงดูดด้วยอนุภาคข้างเคียงโดยรอบทุกทิศทางค่ะ ตามรูปเลย แต่ถ้าเกิดอนุภาคของของเหลวที่อยู่ที่ผิวจะถูกดึงแค่ด้านข้างและด้านล่างค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือการรักษารูปทรงของของเหลว ของเหลวที่มีปริมาณน้อย มักมีรูปร่างเป็นทรงกลม เพราะปริมาตรที่เป็นทรงกลมจะมีพื้นที่ผิวน้อยที่สุด เช่น หยดน้ำนะคะ ก็จะมีทรงกลมอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นความตึงผิว หมายถึงงานที่ต้องใช้ในการขยายพื้นที่ผิวของของเหลวหนึ่งหน่วยค่ะ แล้วก็จะมีปัจจัยที่มีผลต่อความตึงผิวนะคะ คือหนึ่งชนิดของสาร ถ้าเทียบความตึงผิวก็คือ เอช จี จะมากกว่า เอช ทู โอ และมากกว่า ซี หก เอช สิบสี่ นะคะ โดยเราจะพิจารณาจาก แรงยึดเหนี่ยวนะคะ คือ เอช จี นี้จะยึดเหนี่ยวเป็นพันธะโลหะ และ เอช ทู โอ จะมีพันธะไฮโดรเจน ส่วน ซี หก เอช สิบสี่ จะเป็นพันธะลอนดอนนะคะ เราจะสรุปได้ว่าความตึงผิวจะแปรผันตรงกับแรงยึดเหนี่ยวค่ะ และข้อสองนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น ความตึงผิวจะลดลง เพราะอุณหภูมิสูงทำให้โมเลกุลมีพลังงานจลน์สูงขึ้น และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลลดลง จะสรุปได้เป็นความตึงผิวนะคะ จะแปรผกผันกับอุณหภูมิ และสาม สารบางชนิดถ้าเติมสารเช่นพวกสบู่เกลือจะทำให้ความตึงผิวลดลงค่ะ